สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกับกระผมอาจารย์สุทธิชัย ปัญญโรจน์หรืออาจารย์โทนี่ในวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องการเตรียมความพร้อมก่อนเข้าทำงาน สำหรับนิสิตนักศึกษาหรือบุคคลที่ทำงานเรียบร้อยแล้วนะครับท่านสามารถฟังคำบรรยายชุดนี้แล้วนำไปปฏิบัติท่านก็สามารถที่จะเจริญก้าวหน้าและก็นะครับมีความมั่นคงในหน้าที่การงานของท่านได้นะครับซึ่งการเตรียมความพร้อมก่อนเข้าทำงานเนี่ยผมขอเสนอแนะ4ข้อนะครับในหัวข้อนี้ ข้อที่1ครับ จงสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับตัวของท่านเองท่านผู้ชมครับท่าน เคยนะครับไปซื้อส้มมา1ลูกนะครับสมมติท่านไปซื้อส้มมา1ลูกแล้วท่าน นำผลส้มนี้นะครับมาคั้นนะครับแล้วก็ใส่น้ำแข็ง แล้วใส่หลอดดูดนะครับแล้วท่านก็ไปขาย ท่านก็จะขายส้มผลนี้เนี่ยในราคาน้ำส้มคั้นนะครับในราคาแก้วละ20 บาท แต่ในขณะเดียวกันนะครับสมมุติท่านเอาส้มลูกเดิมที่ลูกละ5 บาทนี่ครับนำไปคั้นใส่น้ำหวานน้ำเชื่อมนะครับใส่เกล็ดน้ำแข็ง แล้วก็ใส่หลอดดูดที่พับงอได้แล้วก็ใส่นะครับ ผลส้มนะครับโดยหั่นบางๆแล้วก็เสียบไปที่แก้วแล้วนำ ส้มลูกนี้นะครับที่ทำเป็นน้ำส้มคั้นเนี่ยไปขายตามนะครับเทคตามผับหรือสถานที่แหล่งบันเทิงเชื่อไหมครับส้มผลนี้จะมีมูลค่า 60-70 บาททันที เช่นเดียวกันครับท่านนำส้มผลละ5 บาทเนี่ยนะมาคั้นใส่น้ำส้มแล้วนะครับเป็นน้ำส้มแล้วก็ใส่น้ำเชื่อม แล้วก็ใส่น้ำแข็งนะครับ แล้วก็ใส่หลอดดูดที่พับงอได้แล้วก็ใส่ไม้ดอกไม้ประดับเข้าไปนะครับแล้วไปขายตามโรงแรมชั้นหนึ่งหรือโรงแรมโอเรียนเต็ลหรือโรงแรมนะครับ5 ดาวต่างๆส้มลูกนี้นะครับมีมูลค่าถึง150 บาทเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นนะครับส้มลูกเดียวเนี่ยสามารถสร้างมูลค่าเพิ่มที่แตกต่างกันคนเราก็เช่นเดียวกันครับคนเราก็เหมือนกับส้มแต่ละลูกแต่ละลูกแต่ละลูกแต่บางคนมีเงินเดือนสูงมีรายได้มากมายมหาศาลเนื่องมาจากเขาสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับตัวเองซึ่งนะครับเราสามารถสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับตัวของเราเองได้โดยการนะครับพัฒนาตัวเองหลากหลายอย่างก็คือ 1. ท่านจะต้องฝึกภาษาเพิ่มเติมนะครับการรู้ภาษานี่ทำให้ท่านเนี่ยได้เปรียบกว่าคนที่ไม่รู้ภาษาโดยเฉพาะในปัจจุบันโลกแห่งการสื่อสารภาษาอังกฤษครับมีความสำคัญสำหรับโลกยุคนี้เป็นอันมากนะครับท่านสามารถฝึกฝนภาษาอังกฤษแต่คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยชอบภาษาอังกฤษเวลา ฝรั่งมานะครับกลัวฝรั่ง บางคนกลัวว่าจะฟังฝรั่งรู้เรื่องหรือไม่ เปลี่ยนใหม่ครับเราเปลี่ยนความคิดถ้าเราคิดใหม่นะครับว่าฝรั่งต่างหาก จะกลัวต้องกลัวเราว่าจะฟังเรารู้เรื่องหรือไม่ถ้าคิดอย่างนี้เนี่ยท่านก็จะมีความกล้าขึ้นนะครับ หรือในสมัยอดีตเนี่ยผมอยากเก่งภาษาอังกฤษนะครับครั้งหนึ่งเนี่ยก็ไปตามไกด์หรือมัคคุเทศก์นะครับมัคคุเทศก์นี่เป็น สิ่งที่ต้องใช้ภาษาในการนำบุคคลต่างประเทศเนี่ยเข้าไปชมในสถานที่ต่างๆเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เป็นมัคคุเทศก์ต่างประเทศมันจะต้องมีการใช้ภาษาที่ดีแต่บางทีบางครั้งนะครับภาษาอังกฤษเนี่ยศัพท์โอ้โหเป็นล้านๆคำบางคำเนี่ย ไกด์หรือมัคคุเทศก์ใหม่อาจจำไม่ได้นะครับครั้งหนึ่งเนี่ยผมยังจำได้จนถึงบัดนี้ มีมัคคุเทศก์คนหนึ่งหรือไกด์นะครับนำฝรั่งไปทานข้าวเป็นนะครับบุฟเฟ่ตอนเที่ยง ปรากฏฝรั่งถามใหญ่เลยถามถึงผลไม้ไทยครับ What this is ไกด์ก็บอก this is banana ชี้ไปอีกนะครับ ที่มะม่วง What this is this is mango ปรากฏว่านะครับ ฝรั่งดันไปชี้ตรงอะไรครับฟักทองโอ้โหไกด์คนนี้นะครับหรือมัคคุเทศก์คนนี้เนี่ย ไม่ทราบนะครับว่าศัพท์คำว่าฟักทองเนี่ยคืออะไรก็เลยเรียกบอยเนี่ยบอยบอยบอยมานี่หน่อย หรือบริกรนะครับช่วยบอกหน่อยฟักทองคืออะไรบอยบอกอย่าไปยุ่งอะไรกับฉันนะครับฉันก็ไม่รู้เหมือนกันก็เลยเดินหนีไป เพราะฉะนั้นเนี่ยฝรั่งอยากรู้นะครับ what is it ก็ชี้ไปตรงที่ฟักทองอีกไอ้นี่ไม่รู้ทำไงฮะไกด์ด้วยเป็นอาชีพมัคคุเทศก์หรือไกด์ต้องมีปฏิภาณไหวพริบดีนะครับ ไกด์ก็เลยคิดดูสักพักหนึ่งมัคคุเทศก์คนนี้คิดสักพักก็เลยตอบครับ this is golden fuck โอ้โหฝรั่งเนี่ย โอ้โห ร้องโห่ทั้งกรุ๊ปเลยนะครับพาเพื่อนชวนเพื่อนมาดูเร็วๆมาดู golden fuck golden fuck โอ้โหตกใจกันใหญ่ฟักนะครับ golden fuck มาจากอะไรครับ golden คือทองฟักคือฟัก golden fuck ก็คือฟักทองโอ้นี่คือนะครับไหวพริบปฏิภาณของไกด์หรือมัคคุเทศก์ไทยเลยทีเดียวนะครับ ยังไม่หนำใจฝรั่งดันชี้ไปที่ขนมหวานนะครับชี้ไปที่ขนมชั้นฝรั่งถามใหญ่เลย what is it what is it โอ้โห ไกด์คนนี้เนี่ยไม่รู้จะทำยังไงครับเพราะว่าถ้าบอกว่า this is ขนมชั้นขนมชั้นฝรั่งวุฒิภาวะหรือความรู้เนี่ยอาจจะไม่เพิ่มขึ้น คิดดังนั้นนะฝรั่งถาม what is it ไกด์คนนี้รีบบอกทันทีเลยครับ this is condominium cake โอ้โหฝรั่งทึ่งทันทีนะครับ condominium cake เห็นไหมฮะขนมชั้นเนี่ยเป็นชั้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 นเหมือนคอนโดมิเนียมเพราะฉะนั้นเนี่ย การฝึกภาษาเป็นการเพิ่มนะครับมูลค่าเพิ่มให้กับตัวเอง2ครับฝึกคอมพิวเตอร์ครับในยุคปัจจุบันเนี่ยอินเทอร์เน็ตเนี่ยมีความสำคัญนะครับอินเทอร์เน็ตเป็นสิ่งที่ทำให้เราสามารถติดต่อค้าขายได้ทั่วโลกทำให้เราสื่อสารกับคนทั้งโลกนะครับเชื่อมโยงไปหมดทั้งโลกเพราะฉะนั้นอินเทอร์เน็ตหรือคอมพิวเตอร์เนี่ยมีความสำคัญ เมื่อวานนี้นะครับมีอีเมลชิ้นหนึ่งมาหาผมโอ้โห เป็นรูปโป๊นะโผล่มานะครับที่อีเมลผมแย่จริงๆครับไม่รู้โผล่มาได้ยังไงครับผมก็เลยไม่รู้ทำยังไงก็เลยปรับให้มันชัดๆหน่อย พูดเล่นนะครับแต่นี่คือ นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน หรือเราอาจจะต้องเรียนรู้โปรแกรมต่างๆนะครับ เพื่อที่จะทำอะไรครับเพื่อที่จะช่วยนะครับให้เราได้ทำงานได้ง่ายขึ้น เพราะฉะนั้นนะครับสิ่งเหล่านี้เนี่ยคือสิ่งที่เราควรที่ต้องฝึกฝนปรับปรุงตัวเอง ในการพัฒนา และการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับตัวเราเอง นี่เป็นข้อที่1นะครับข้อที่2ครับท่านจะต้องฝึกฝนให้เป็นคนมีมนุษยสัมพันธ์ มนุษยสัมพันธ์นี่คืออะไรครับ มีคนเคยถามผมนะครับว่าคนกับมนุษย์ต่างกันอย่างไร ผมก็ยังตอบเขาไม่ได้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมคิดว่ามันแล้วแต่ใครจำกัดความหรือคำนั้นอย่างเช่นหลวงพ่อพุทธทาสเคยบอกหรือจำกัดคำว่ามนุษย์ ดังนี้ครับ เป็นมนุษย์เป็นได้เพราะใจสูงเหมือนหนึ่งยุงมีดีที่แววผลถ้าใจต่ำ เป็นได้แต่เพียงคนมิเสียทีที่ตนได้เกิดมาหลวงพ่อพุทธทาสบอกว่าคนกับมนุษย์แตกต่างกันที่ว่ามนุษย์เนี่ยมีใจสูงแต่คนเนี่ยจะมีใจต่ำกว่านะครับนี่แล้วแต่ใครจะบัญญัติความของคำแต่ละคำขึ้นมานะครับคำว่ามนุษยสัมพันธ์เนี่ยมีความสัมพันธ์มากในการทำงานร่วมกันในองค์กรหรือในหน่วยงานมนุษยสัมพันธ์จึงหมายถึงความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับมนุษย์นั่นเองนะครับเพราะบางคนเนี่ย ไม่ค่อยชอบคบกับใครนะครับมีเพื่อนน้อยบางคนเพื่อนยกจานข้าวมาทานอาหารด้วยทานข้าวด้วยบางคนยกจานข้าวหนี บางคนนะครับโอ้โหเพื่อนอยู่เป็นกลุ่มเลยอันนี้มาคนเดียวเนี่ยโอ้เพื่อนแตกกันนะครับนี่เรียกว่าสลายม็อบนะครับผู้คนสลายม็อบอันนี้มนุษยสัมพันธ์เนี่ยเป็นสิ่งที่จะต้องมีการพัฒนาต้องปรับปรุงตัวเองนะครับให้เข้ากับคนอื่นได้เพราะเราทำงานร่วมกับคนครับ 3. ท่านต้องมีการฝึกพัฒนาตนเองอยู่เสมอไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบุคลิกภาพนะครับบุคลิกภาพที่ดีการปรากฏต่อหน้าที่ชุมชนหรือการทำงานบุคลิกที่ไม่ควรจะทำนะครับก็คือล้วงแคะแกะเกาหาวยักโยกถอนค้อนกระพริบล้วงคืออะไรครับล้วงก็คือการล้วงกระเป๋ากางเกงนะครับเวลาพูดคุยกับใครหรือล้วงนะครับกระเป๋าเสื้อนะครับเวลาพูดคุยกับใครนะครับเราไม่ควรที่จะล้วงนะครับ ล้วงแคะบางคนเนี่ยนะครับ ที่ทำงานแคะขี้มูกนะครับบางคนแคะขี้มูกจะไม่พอดันเอาขี้มูกมาสะสมเป็นก้อนเลยนะครับอันนี้นะครับถือว่าทำให้บุคลิกภาพของเราในที่ทำงานเสียไปเวลาคนอื่นเขามองดูก็ดูจะไม่เหมาะไม่ควรนะครับแกะบางคนอยู่เฉยๆเนี่ยว่างมากไปแกะโอเปเปอร์หรือแกะอะไรเล่นๆนะครับทำให้ข้าวของเสียหายยังไม่พอบุคลิกก็ไม่ดีนะครับ เกาบางคนเกานะศีรษะหนังหัวเนี่ยเป็นรังแคไม่ยอมรักษานะบางคนเกาจนโอ้หิมะร่วงเต็มไหล่เลยนะครับอันนี้ก็คือการเกาหาวบางคนนี่ก็นะครับทำงานดีๆเวลาหาวปุ๊บง่วงปุ๊บ โอ้โหไม่มีมารยาทเลยครับบางทีเนี่ยทำให้เพื่อนตกใจเพราะฉะนั้นการหาวเนี่ยบางทีเราง่วงนอนจริงๆเราหาวนะครับควรที่ต้องปิดปากบ้างนะครับ แต่ถ้าเกิดปิดไม่ทันเราอาจจะต้องคลอเป็นเสียงเพลงเพื่อกล้อมแก้มนะครับให้มันลื่นไหลไปได้ อะไรทำนองนี้นะครับเพื่อนก็จะรู้อ๋ออันนี้เนี่ยมันเริ่มที่จะร้องเพลง <laughs> อะไรต่างๆนี่คือหาวนะครับยักก็ไม่ดีเวลาพูดกับคน2 ต่อ 2ถ้าเกิดผมพูดกับท่านผู้ฟังว่าผมยักอย่างเงี้ยครับยักไหลตลอดเวลาบรรยายไปนะครับให้ความรู้ไปยักไหลตลอดเวลาก็ทำให้บุคลิกของผมเสียนะครับท่านผู้ฟังอาจจะฟังแล้วก็ถึงขั้นยักไหลตามผู้พูดก็ได้นะครับหาวยักโยกนะครับโยกก็ไม่ดีนะเวลาพูดผมพูดไปพูดมาเอียงไปโยกไปโยกมาก็ทำให้บุคลิกภาพที่ปรากฏต่อหน้าที่ชุมชนนี้เสียไปได้หรือว่าพูดกับใครนะครับก็โยกเอ็นโยกเอ็นไปนะครับ ค้อนก็ไม่ดีครับเวลาเราค้อนต่อนะเพื่อนหรือฝูงนะครับค้อนก็จะทำให้ดูแล้วเสียบุคลิกภาพเหมือนกันค้อนนะครับแล้วก็กระพริบตาเนี่ยเวลาพูดกับผู้ฟังเราจ้องตาท่านผู้ฟังก็จริงแต่ถ้าเกิดเรากระพริบตาตลอดเวลานะครับในขณะพูดเนี่ยผู้ฟังก็อาจจะ ตกใจหรือว่าอาจจะสงสัยนะว่านี่มันกระพริบตาตลอดเวลานี่หมายความว่ายังไงนี่คือการพัฒนาตัวเองนะครับการพัฒนาตัวเองบุคลิกภาพพัฒนาทางด้านการพูดต่อหน้าที่ชุมชนเพราะอะไรครับเวลาทำงานเนี่ยบางที เจ้านายเขาอาจจะให้ไปเป็นพิธีกรหรืออาจจะให้พูดต่อหน้าที่ชุมชนบ้างเพราะฉะนั้นการพัฒนาตนเองเนี่ย รวมถึงการพัฒนาการพูดต่อหน้าที่ชุมชนด้วยหรือแม้กระทั่งการเดินนะครับบางคนเนี่ยเดินเฉยชาแต่ถ้าเกิดเราเดินกระฉับกระเฉงก็ทำให้ผู้ที่พบเห็นเนี่ยโอ้โหคนนี้เนี่ยมีความกระตือรือร้นนะครับถ้าเกิดเราเดินแบบเฉยชาก็ทำให้ผู้พบเห็นเนี่ยดูแล้วโอ้โหคนนี้เนี่ยไม่สดชื่นเลยก็ทำให้บุคลิกภาพของเรานะครับเสียไปได้เหมือนกันนะครับในการปรากฏให้ผู้ฟังเขาเห็น4ครับค้น พบตัวเองให้เจอนะครับหรือว่าค้นหาตัวเองให้เจอตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าเป็นประเด็นสำคัญมากนะครับที่ทำให้เราเนี่ยทำงานประสบความสำเร็จที่เราทำงานได้มีประสิทธิภาพที่ทำให้เราทำงานได้อย่างมีความสุข นะครับบุคคลหลากหลายบุคคลที่ประสบความสำเร็จหลากหลายมักเป็นคนที่รักในงานที่ตัวเองทำและทำในงานที่ตัวเองรักนะครับและเขาค้นพบตัวเองเจอสตีฟ จ็อบส์ เคยพูดไว้ในนะครับให้นักศึกษานิสิตของสแตนฟอร์ดมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดฟังว่านะครับ คุณหรือพวกท่านนะครับที่ฟังหรือว่านิสิตเนี่ยสแตนฟอร์ดเนี่ย ควรที่จะหาตัวเองให้เจอ ควรที่จะหาตัวเองให้พบว่าตัวเองชอบอะไรแล้วทำสิ่งนั้นเพราะเราทำงานเนี่ยเราใช้เวลาทำงานมากครับถ้าเราไม่มีความสุขกับการทำงานถ้าเราค้นพบตัวเองไม่เจอแล้วเราทำงานไปด้วยความเฉยชา งานนั้นก็จะทำให้สุขภาพจิตเราเสียนะครับแต่ในทางกลับกันในทางตรงข้ามถ้าเรามีความสุขในการทำงานถ้าเราค้นพบตัวเองว่าเราชอบสิ่งนี้เนี่ยนะครับเหมือนสตีฟ จ็อบส์ชอบ ปกคอมพิวเตอร์นะครับแล้วก็สร้างนวัตกรรมในด้านคอมพิวเตอร์ให้กับคนรู้จักกันทั่วโลกนะครับได้ใช้โปรแกรมแล้วก็ได้ใช้นะครับอุปกรณ์ที่ทันสมัยของสตีฟ จ็อบส์เขาทำงานนะครับ ทุกๆวัน ตื่นมาก็นึกถึงงานนะครับก็ทำให้เขา มีความสุขเพราะเขาค้นพบตัวเองนะครับหรือเฉียนหลงนะครับหรือพาราดอนหรือแม้แต่ไทเกอร์วูดหรือบิลเกตบุคคลเหล่านี้เนี่ยค้นพบตัวเองนะครับท่านอาจจะบอกว่าอายุมากแล้วทำไมต้องค้นหาตัวเองด้วย เราอาจจะมีเวลาน้อยในการสร้างฐานะ หรือเปล่าถ้าเกิดเราค้นพบหาตัวเองได้ตอน60ก็ไม่ถึงขนาดนั้นนะครับเพราะมีคนประสบความสำเร็จเนี่ยอายุเกิน60ไปก็มีเยอะแยะนะครับยกตัวอย่างเช่นผู้พันเซนเดอร์หรือ KFC นะครับไก่ทอด KFC นี้นะผู้พันเซนเดอร์ทำงานหลากหลายนะครับเปลี่ยนแปลงมาหลายอาชีพนะครับจนสุดท้ายเกษียณอายุจากการเป็นทหารนะครับเขาก็เกษียณอายุไป แล้วก็เพิ่งมาค้นพบตัวเองหลังเกษียณครับนั่นแสดงว่าอายุนะครับไม่ได้เป็น ปัจจัยที่ทำให้คนเนี่ยไม่ประสบความสำเร็จหรือคนรักคนชอบในงานเขาค้นพบนะครับว่าสิ่งที่เขาทำได้ดีที่สุดก็คือการทำอาหารแล้วก็สิ่งที่เขาทำอาหารดีที่สุดก็คือไก่ทอดเขาทำไก่ทอดอร่อยที่สุดนะครับดังนั้นเขาจึงเล่ขายไก่ทอด KFC ให้กับนักธุรกิจต่างๆคนที่1ไม่ซื้อคนที่2ไม่ซื้อคนที่3ไม่ซื้อคนที่100ไม่ซื้อนะครับคนที่1,000ไม่ซื้อเขาก็ขายต่อนะครับคนที่ 1,100 ไม่ซื้อ 1,200 ไม่ซื้อ 1,300 ไม่ซื้อคนที่ 1,400 ไม่ซื้อนะครับคนที่ 1,500 ไม่ซื้อแล้วคนที่ 1,000 กับ 6 คนเนี่ยไม่ซื้อ คนที่ 1,000 กับ 7 คนไม่ซื้อคนที่ 1,000 กับ 8 คนไม่ยอมซื้อนักธุรกิจ 1,000 กับ 8 คนไม่ยอมซื้อ สูตรไก่ทอดของเขาจนกระทั่งมาคนที่ 1,000 กับ 9 นะครับคนที่ 1,009 ถึงซื้อสูตรไก่ทอดของผู้พันเซนเดอร์และด้วยความอดทนของเขาด้วยความไม่ยอมแพ้ของเขาทำให้เราได้รับประทานไก่ทอด KFC ที่อร่อยจนถึงทุกวันนี้และคนทั่วโลกนะครับได้รับประทานกัน กับไก่ทอด KFC นั่นเห็นไหมครับว่าอายุนี้ไม่ใช่เป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดคนประสบความสำเร็จในที่ทำงานหรือการทำงานของคน เพราะฉะนั้นท่านสามารถสร้างความร่ำรวยได้เพราะฉะนั้นท่านสามารถนะครับสร้างอนาคตตัวเองได้ด้วยการค้นหาตัวเองให้เจอนะครับท่านผู้ฟังหลายๆท่านอาจจะนะครับไม่เชื่อว่า เราเนี่ยหรือไม่เชื่อมั่นในตัวเองว่าเราเนี่ยจะค้นหาตัวเองเจอถึงแม้ท่านไม่เชื่อมั่นในตัวท่านนะครับแต่ผมเชื่อมั่นในตัวท่าน ถึงแม้ท่านผู้ฟังหลายๆท่านอาจจะไม่เชื่อมั่นในตัวเองแต่ผมเชื่อมั่นในตัวท่านผู้ฟังเพราะฉะนั้นนะครับ คนเราเนี่ยเกิดมาไม่มีแผ่นป้ายผูกติดนะครับข้อมือมาว่าเด็กคนนี้จะเป็นแพทย์เป็นทนายความนะครับเป็นนักกฎหมายหรือว่าเป็นผู้พิพากษาหรือเป็นนักธุรกิจร้อยล้านหรือมีสิ่งใดเขียนติดที่ฝ่ามือนะครับเขียนติดที่ลำตัวนะครับระบุว่าคนนี้เนี่ยเป็นครูคนนี้เป็นอาจารย์คนนี้เนี่ยเป็นพนักงานขายหรือคนนี้เนี่ยเป็นครูภารโรงอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถจะเป็นอะไรก็ได้นะครับถ้าเราค้นหาตัวเองเจอและเราก็ อยากเป็นสิ่งนั้นเราเป็นได้ทุกคนนะครับเป็นได้ด้วยการฝึกด้วยการเรียนรู้ด้วยการพัฒนาตัวเองเพราะฉะนั้น ผมเชื่อมั่นว่าท่านทำได้ครับผมขอสรุปนะครับว่าการเตรียมความพร้อมก่อนเข้าทำงานสำหรับนิสิตนักศึกษาหรือคนที่ทำงาน อยู่แล้วนะครับถ้าท่านได้มีโอกาสฟังคำบรรยายในชุดนี้หรือตอนนี้นะครับท่านสามารถนำเอาหลักการทั้ง4ข้อเนี่ยนำไปใช้เพื่อทำให้ท่านเนี่ยประสบความสำเร็จในการทำงานได้นะครับข้อที่1จงสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับตัวท่านเองข้อที่2ครับมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี ข้อที่3ครับมีการพัฒนาตัวเองอยู่เสมอและข้อที่4จงค้นพบตัวเองให้เจอครับ